ปลามันก็ไปตัว
ได้
แต่ว่าบ่ได้ห้อยเฮาก็คุ้มแหละ
ไปมาเฮียพุ่น
แบตเบิด แบตเบิดแหละแบตโทรศัพท์
เอาแต่สองสาม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คูสู่คนเนาะมาพบกับสองมื้อนี้ก็สิมาเยื่องหอยอยู่ที่บ้านหยังสีบ้านหินแก้วเนาะเมืองสุขุมาว่าสิได้หรือบ่ก็ติดตามกันไปเบิ่งเนาะไปเลยว่าสิได้หรือบ่ติดตามลงไปเบิ่งเนาะพวกเฮามาเป็นทีมมื้อนี้
เนี่ย
ตัวใหญ่ๆเนาะตัวนี้เนาะเฮาก็สิจับขึ้นมาเลยว้าวิดบ่ ขี่มัน มันหดงำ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันกัดมือบ้าดินไปแล้วไปแนวบ่นี้ดินน้ำหอยเหี้ยป้าวะเอาเนาะตรงนี้เฮาก็ได้บ่หลายได้ส่ำนี้เนาะเฮาก็สิไปหาอยู่ทงใหม่ว่าทงนี้สิมีบ่อยู่ทงนี้มีแต่หน่วยน้อยๆเนาะหน่วยบ่ใหญ่จะไปทงใหม่เนาะจังได๋
ตะเตา ได้เนาะนี่ใส่เครื่องคุยเนาะ
เครื่องคู่นี่หอย
มีหอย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 
จับหอยบ่แล่นเนาะจะแม่นจับสบายสบาย
นี่โอ้เจอหอยสองตัวเลยเนาะ
หอยในเมืองมันต้องนั่น
หอยในเมืองอ้าวหอยในเมือง
ไปข่าว
เจอปูอีกแล้ว
อันนี้ก็คือซีเมนปูบาเจียงเลยสินี่
ครับเอาครับคมของ
เอ้า
สีพันของคมไปเก็บกับปูเนี่ย
มันแม่มึงยัง
เอาเจอปูอีกแล้วเนาะจังหวะนี้สีเจอปูอีกแล้ว
ปูเนี่ยจูบปูเนี่ยสิจูบปูเนี่ย
สี สี
Wow.
ได้หลายจน
เอาเนาะมื้อนี้เนาะเฮามาหาหอยเนาะ หอยก็มีแต่หอยน้อยๆอยากได้หอยตึงๆกำเต็มกำมือขึ้นว่า
Nope. Okay.
หอยมีคนเหรอ
หอยมีขน
No.
อันหอยมีขนนี่ต้องไปหาอยู่อันนั้นเนาะ น้องบัวขาวฮะ
แสนหาวะ
150,000หน้าตาดีรุด50,000เพิ่นว่า
ว้า
หากว่าเบี้ยไก่แห่ง50,000อีกแล้วข่อย
บ่กินอะไรเบียร์กินหอยเอาสิวะ
เฮาก็สิเปลี่ยนทุ่งนาใหม่อีกมันมีหลายทุ่งนามื้อนี้สิไปพวกเฮาก็ได้เครื่องคู่เลยเนาะเครื่องคู่เลยพวกเฮาก็สิไปทุ่งนาใหม่เพิ่นว่าทุ่งนี้บ่หลายหอยบ่ใหญ่ไปทุ่งใหม่เนาะไปไปทุ่งใหม่เอาเนาะพวกเฮาก็มาฮอดทุ่งที่3แล้วมื้อนี้เนาะว่าสิเป็นจังไดอีกไปเบิ่งอยู่ทางเบิ่งในว่าสิได้หรือบ่ปวดเกิบอยู่นี่บ่โอ้โอ้ยเกิดมาเตี่ยเว้ยเลือกหอยหน่วยใหญ่ๆเนี่ยเฮากินง่าย
เอาพี่ว่าหน่อย
สิกินหอยต้องจูบก้นก่อนเด้อ
เพี้ยนบ่ลงหน้าเลยว่ากันนะเอาน้ำมัน
จูบก้นเลยจูบปากจังออกนะ
ไปอยู่ได้อยู่
อย่าตายหนาคือพอจริง เอากระปูกเอา
เฮ็ดได้บ่น้อยๆเด็กๆเอาเลยเดี๋ยวเนาะ
ว้าวเนาะ โอ้ยพี่จะเอาลงหน่อย
โอ้ย
ปูห้าขวงยังจะปูรอครับ
นี่กูชอบมา
เด้ๆกระปูเห็นแหละมาตามมาปูเนาะนี่มันเขาในหูจอย <laughs> พอดีงามใสอยู่นี่กระปูเขาในหูเห็นไหมบ่เห็นอยู่กระปูปอมหอยเนาะ
ไหนวะ
ได้อยู่หอยโอเคหน่วยใหญ่เนาะตัวนี้เนาะหน่วยใหญ่นี่จวดปลาหอยนี่เฮ็ดเมนูหลายอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นจี่หอย ก้อยหอยต้มหอยลาบหอยป่นหอยจีกะหอย
ตอนนี้เฮาได้เปลี่ยนคนถือคู่หอยนะเพราะว่ามันได้หลาย
หอยเห็นหลายแต่มันหน่วยบ่ใหญ่
ผู้ทวิตแม่นเมื่อยเมื่อยหลายเพิ่นว่า
เดี๋ยวอบกินมันเปลือกก็ไปหากับผลใส่เดี๋ยวนี่สั่นจะกันโอ้มให้จูบกินมันเปลือก
ฮะ
อู้หิน
อบหอยจุกินมันเปลือกบ่
นี่ท่านกูบ่ส่งเสียบ่ส่งเสีย
หอยหลายแต่มันหน่วยบ่ใหญ่อยู่ใช่
มีอยู่ใช่ปะ
เหลือง
นี่ไม่ใช่เหรอเว้นเสียกันนะแต่อะไร
เดี๋ยวเขาได้อยู่บ่หอยโอ้แต่น่าจะเต็มเสือพุ่นเนาะแต่ใส่เสือ
ห่อเด้อห่อเสียว
ขายโลหนึ่งแสนหาแสนหก
แต่มีมาจับหอยนำนี่
กินไหนเครื่องคืน
มันถือกูหอยโข่งมาจากไหน
กินไหนเครื่องคืนมันคือ
สูงหนึ่งยังดีหอยโขง
ตัวของเสียกินก็ผู้มัน